ผมก็เห็นภาพ
ครับ
แบบนี้ว่าเอ้ยเนี่ยเห็นไหม
ครับ
ได้รับความนิยม
ครับเดี๋ยวก็ยากคุณผู้ชมครับพอท่านพูดถึงตรงนี้ท่านโฆษกเมืองพัทยาพูดนะครับ
นะครับ
ผมคนหนึ่งนะครับที่เห็นในเรื่องของการนวดนะครับพอหันไปมองทางด้านนี้นะครับ ผมมาตรงนี้ผมเห็นแล้วนะครับว่าชาวฝรั่งหรือชาวต่างประเทศนี้ชื่นชอบในการนวดมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับผมถามท่านอีกนิดนึงนะครับว่า ในเรื่องของการนวดวิชาชีพแบบนี้นะครับจะส่งเสริมอย่างไรบ้างครับ
โอ้อันนี้เมืองพัทยาเนี่ยก็มี ฝ่ายส่งเสริมด้านนี้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้อาจารย์ณัชชาเอง
ครับ
นะครับก็ไปเป็นอาจารย์ร่วมอยู่
อ๋อครับ
เรา เริ่มตั้งแต่ชุมชน
ครับ
นักเรียนนะครับครูบาอาจารย์
อืม ครับ
นะครับก็มาเรียนวิชานี้
ครับ
เราส่งเสริมครับ
ครับ
เพื่อวันหนึ่งชาวต่างชาติที่เขามาใช้บริการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนเขาอาจจะ
ครับ
อยากให้พวกเรานั้นไปเผยแพร่ อาชีพ
เพราะนั้นก็ต้องสอนให้อาจารย์ณัชชาสอนแบบนี้เลย
นะ สปาไทย ครับ
โอ
นะครับอันนี้เราก็ยินดีอย่างยิ่ง
้ ครับ
นะครับทางเมืองสนับสนุนมากเลยครับตอนนี้ส่วนนี้ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับคือในส่วนของพัทยาเขาบอกว่าวันไหลพัทยามหาสงกรานต์เพราะฉะนั้นใครไม่มาที่นี่ท่านพลาดแน่นอนนะครับเพราะโดยเฉพาะนะครับเทศกาลปีนี้สุดยอดมากๆครับสุดท้ายครับท่านครับจะฝากอะไรถึงพี่น้องชาวไทยแล้วก็ ชาวต่างประเทศนะครับรายการภูมิปัญญาสยามของเรานะครับอยู่ในช่อง YouTube นะฮะเพราะฉะนั้นพิมพ์คำว่าภูมิปัญญาสยามหรือพิมพ์คำว่าพัทยาวันไหลพัทยานี่นะครับมหาสงกรานต์เนี่ยขึ้นเลยดูได้ทั่วโลกนะครับขอให้ท่าน เสริมสุดท้ายนิดนึงครับ
ครับก็คงอยากจะฝากเชิญชวนนะครับ
ครับ
พี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
ก็ดีนะครับ อยู่ในเมืองเราก็ดี
ครับ
นะครับหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเป็นบริษัททัวร์อะไรก็ดี
ครับ
อยากจะให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวพัทยานะครับเพื่อให้เศรษฐกิจ ของเมืองพัทยานั้นดีขึ้น
ครับ
นะครับอย่างวันนี้มาจนถึงวันนี้วันที่7แล้ว
ครับ
เรารู้สึกเรา มีความสุขนะครับ
ครับ
ที่โรงแรมก็ดี หอพักหรืออพาร์ตเมนต์อะไรต่างคอนโดอะไรก็ดีเต็มหมดแล้วครับ
ครับ เต็มหมด โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
นะครับซึ่งผมก็ได้สอบถาม ชาวเมืองที่นี่นะฮะว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับซึ่งปีหน้าเราอาจจะต้องทำให้ดีกว่านี้
ครับ ครับ
นะครับเพราะเวลาเตรียมการเราสั้นมากนะฮะท่านนายกก็เหนื่อยนะครับทีมผู้บริหารก็เหนื่อยมากครับที่จะทุ่มเทตรงนี้
ครับ ครับ
นะครับส่วน ภาคกลางคืนเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนไปดูโฉมหน้าโฉมตาของ Walking Street ครับ
อ๋อทางด้านนู้น
ซึ่ง ชาวเมืองและก็ผู้ประกอบการทั้งหมดของเราเนี่ยนะครับพร้อมใจกันเนรมิต
ครับ
Walking Street ให้เป็นเหมือน วิถีไทยย้อนยุคเป็นงานวัดล่ะประมาณนั้น
โอ้สุดยอดมาก
แต่ก็ apply ประยุกต์นะครับไม่ได้แบบวัดจ๋านะฮะอย่างน้อยนะครับ
ครับ
คนไทยที่อยู่เป็นผู้ประกอบการหรือเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้
ครับ
เขาก็อยากแสดงความเป็นไทยอยากให้ชาวต่างชาติได้เห็นนะครับกลางคืนทุกคืนครับจะมีกิจกรรมตลอดทาง
ครับ ครับ ครับ
ตลอดถนน Walking Street เลยนะครับ
โอ้สุดยอดมาก
แล้วเพลงที่จะเปิดก็จะเป็นเพลงในไทย
โอ้ครับ
ผมเชื่อว่าชาวต่างชาติจะชอบ
ถูกต้องครับ
มากกว่าอาโกโก้หรืออะไรต่างๆนะฮะอันนี้เราพยายามจะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ขอความร่วมมือให้เขาปรับเปลี่ยนนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ผมเชื่อว่าในอนาคตน่าจะ
ครับ
Walking Street จะน่ารักกว่านี้เยอะเลย
ครับ
นะครับ เพื่อจะให้ภาพของพัทยาเมืองพัทยาเป็นเมืองที่น่ารัก ซึ่ง คนแก่คนชราเด็กๆ ผู้หญิงสตรีที่มาปกติเนี่ยเขากล้าเดินได้
<laughs> ใช่ครับ
ก่อนหน้าเนี่ยเขาผมได้ฟังมา <laughs> ไม่กล้าเดินไม่รู้กลัวอะไรนะฮะแต่นี้ไม่ต้องกลัวแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ มาเถอะครับปลอดภัยกำลังตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ทุกบ้านเมืองของเราทุกฝ่าย
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ดูแลความสะดวกหมด การจราจรก็มีการจัดการจราจรพยายามจะให้ติดขัดน้อยที่สุดนะฮะท่ามกลางเมืองเล็กๆของเรา
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะถนนก็เล็กหน่อย แต่ จะไม่ให้ติดขัดนะฮะจะให้เคลื่อนตัวไปอย่างช้าๆนะครับให้อิ่มเอิบกับภาพบรรยากาศนะครับกับชายทะเลลมทะเลที่
ครับ ครับ ครับ
สดชื่นนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับกรุงเทพนะฮะแต่ผมมาที่พัทยานะครับผมรู้สึกว่ามันสดชื่นท่านพูดอย่างนี้นะครับผมมีกำลังใจและผมอยากบอกคุณผู้ชมนะครับว่ามาเมืองพัทยานะครับวันไหลพัทยามหาสงกรานต์ทุกปีรับรองนะครับว่าความสนุกไม่แพ้กันแน่ๆนะครับต้องบอกเลยนะครับว่ามาเที่ยวพัทยาให้ได้นะครับวันนี้ขออนุญาตขอบคุณท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ